ดู fundamental ของคอนโดนั้นๆที่เราสนใจให้ดี แล้วก็เช็คราคาให้ดีก่อนจะตัดสินใจซื้อว่าเราไม่ได้ซื้อมา overprice
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Me Please อีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์นะครับ ที่จะมาพบกันและนำความรู้ดีๆ ด้านการเงินและการลงทุนมาฝากคุณผู้ชมนะครับ โดยผ่านมุมมองของกูรูในด้านต่างๆนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่กับการลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ประเภทคอนโดนะครับ แล้วก็ยังคงอยู่กับคุณภัคริน ทัตติพงศ์นะครับ กรรมการผู้จัดการกลุ่มธุรกิจคอนโดแวลูบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทเช่นเคยครับ สวัสดีครับคุณภัครินทร์ครับแหมสัปดาห์ที่แล้วเหมือนติดค้างคุณผู้ชมเรื่องของการลงทุนครั้งที่แล้วคุณภัครินทร์แนะนำเรื่องของมนุษย์เงินเดือนที่สามารถ
สวัสดีครับคุณโซ่ครับ อืม อืม
ลงทุนในคอนโดได้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
วันนี้ถามในเรื่องของคุณสมบัติการลงทุนในคอนโดนะฮะว่าคุณสมบัติที่ดีของคอนโดที่สามารถลงทุนแล้วได้กำไร
อืม ครับ ครับ
ในระยะสั้นด้วยในระยะยาวด้วยเนี่ย
อืม
เป็นยังไงฮะคุณภัครินทร์จะแนะนำยังไงดี
ได้ครับ ครับ ครับคืออย่างที่เราคุยกันไปนะครับว่า
เออ
ผมคิดว่าช่วง ปี 2 ปีนี้โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นตลาดของผู้ซื้อนะฮะเป็นโอกาสทองเลยของผู้มีความพร้อมเพราะว่า
ปีนี้เนาะเออ อืม อืม ครับ
แทบจะทุกบริษัทคือทำโปรโมชั่นนะฮะเพื่อจะพิเศษสำหรับคอนโดมิเนียมต่างๆมีทางเลือกให้เยอะนะครับ
อืม ครับ
ก็ซึ่งในการเลือกเนี่ย
อืม
ก็แนะนำว่า ควรจะดู Fundamental ของตัวคอนโดที่เราสนใจเป็นหลักนะครับ Fundamental เรื่องแรกง่ายๆดู
อืมครับ
Location ก่อนนะครับ
อืม
Location เนี่ยผมก็แนะนำว่าดูตัว สถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นหลักนะครับว่าถ้าอยู่ใกล้สถานีเนี่ยมันยังไงมันมีผู้ที่ต้องการ
รถไฟฟ้าเป็นหลักอืม
เยอะอยู่แล้วนะครับมันจะปล่อยเช่าก็ง่ายนะครับจะขายต่ออะไรเงี้ยมันจะมีคนที่มองหาคอนโดใกล้สถานีเนี่ยตลอดเวลา
อืม อืม
นอกจากนั้นเราก็ดูเรื่องของ surrounding นะครับว่าก็ surrounding รอบๆเนี่ยครับมีความเจริญมีความพร้อมแค่ไหนนะครับ
ครับ
มีห้างสรรพสินค้าไหม
อา
มีแหล่งของกินไหมร้านอาหารต่างๆนะครับ
อืม
มีมหาวิทยาลัยไหมมีแหล่งออฟฟิศไหม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละสิ่งพวกนี้เนี่ยคือ magnet นอกจากนั้นนะฮะก็ดูเรื่องแบรนด์ นะฮะของคอนโดที่เราอยากได้ ซึ่งก็ต้องเรียนว่า คือแบรนด์เนี่ยมันการันตี standard นะครับว่า
อืม
คุณภาพของสินค้าเนี่ย และการรับประกันเนี่ยค่อนข้างจะ
ครับ
เรียกว่าสร้างความสบายใจเพราะว่าคอนโดมันเป็นสินทรัพย์ระยะยาว
อืม
ซื้อแล้วอยู่กับมันนานครับมันก็แบรนด์ที่ดีเนี่ยเขาสร้างมาค่อนข้าง standard ดีอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของ after sale service นอกจากพื้นฐาน fundamental ดีแล้วเนี่ย
ครับ
ความแตกต่างบางอย่างเนี่ยมันเป็น จุดขายที่ดี เช่น วิวสวนสาธารณะนะครับ อย่างเช่น
อืม
วิวสวนจตุจักรวิวสวนลุมอย่างเนี้ยนะครับคอนโดราคาหลักล้าน
ครับ อืม
แต่วิวราคาหลักพันล้าน
พันล้านอืม
หลายพันล้าน ซึ่งวิวอย่างเงี้ยโอ้โห value มหาศาลนะครับ
อา
แล้วก็เดี๋ยวนี้คนชอบออกกำลังด้วยแล้วมันก็เป็นจุดขายในการปล่อยเช่าว่าเออคุณอยู่ตรงนี้คุณโอ้โหไปวิ่งที่สวน
อืมๆ อืม อืม
แป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ดีนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยใน จังหวะเวลานี้เนี่ยมี ผมเชียร์พวก คอนโดที่สร้างเสร็จแล้ว
อ๋อ
นะครับ เรียกว่า ready to move in มีทางเลือกเยอะเหมือนกัน ready to move in เนี่ยข้อดีคือคุณเห็นของแล้ว
เห็นของอืม
ว่าของออกมา Product จริง ๆ เป็นอย่างเงี้ย quality เป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ซื้อปั๊บเนี่ยปล่อยเช่าก็เกิด
อืม
รายได้เกิดยิวทันทีแต่ว่าถ้าซื้อของที่
รายได้ทันที
ยังสร้างไม่เสร็จก็ต้องรอให้สร้างเสร็จก่อน
อืมๆๆครับๆ
นะฮะแล้วก็ ready to move in ตอนนี้เนี่ย ก็มีให้เลือกเยอะ แล้วก็ สามารถ ได้ผมว่ามีโปรโมชั่นดีๆ หลายที่นะครับ ของพฤกษาเองก็มีหลายที่
อืม
ซึ่ง
ครับ
เป็นโอกาสทองสำหรับผู้ซื้อจริง ๆ ปีนี้ครับ
อืม
ถ้ามีความพร้อมเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ดีในการลงทุนนะฮะ
อืมครับงี้ถามถึงในมุมของที่คุณภัครินทร์บอกว่าสร้างเสร็จแล้วกับอยู่ระหว่างการสร้างเองเนี่ย
ครับ
สองอันเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างในเรื่องของ
อืม
การลงทุนเรื่องของความระมัดระวังเรื่องของความเสี่ยงที่จะเข้าไปจองซื้อเข้าไปลงทุนนะครับเออ
อืม อืม โอเค เป็นคำถามที่ดีครับ
ครับ
<laughs> ก็ ถ้าสังเกตนะครับว่า
อืม
ปกติราคาคอนโดเนี่ยมันจะ ตอนเปิดขายเนี่ยมันจะราคา
ต่ำหน่อยไหมต่ำไหมอา
ต่ำหน่อยแล้วมันจะค่อยๆไต่ขึ้น
ค่อยๆไต่ขึ้นสร้างเสร็จชั้นหนึ่งก็จะแพงขึ้นไหม
วัน ถูกวันที่ราคามันจะเรียกว่าเกิด fair value นะ fair value เนี่ยคือวันที่คอนโดสร้างเสร็จ
ก็คือ สร้างเสร็จ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตอนที่คอนโดยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยมันเป็น
อืม
ของสินค้าที่ยังใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเกิด fair value ที่สามารถใช้งานได้จริงๆเนี่ยวันที่สร้างเสร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่ ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าด้วยว่า
ใช่ๆๆจะสร้างต่อไหมเนี่ย
ตกลงจะสร้าง เสร็จไหมแล้วสร้างออกมา
<laughs> เออจะสร้างต่อไหม
quality จะได้ตามที่คาดหวังไหม
เออ อา
แต่ถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยคือเราได้เห็น Product เลยว่า
อืม
อ๋อเออ Product มัน quality อย่างนี้นะเราโอเคไม่โอเค นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ready to move in เนี่ยมันลดความเสี่ยง
ลดความเสี่ยงได้อา
ตรงนี้ไปนะครับก็ แล้วก็อย่างที่เรียนว่าถ้าซื้อปั๊บก็ใช้งานได้เลย
อืม
ว่าจะอยู่อาศัยก็อยู่ได้เลยจะปล่อยเช่าก็ไปเริ่มปล่อยเช่าได้เลยเกิดผลตอบแทนเลยแต่ว่าถ้าซื้อที่
อืม
ยังสร้างไม่เสร็จก็ต้อง
ผ่อนดาวน์นะผ่อนดาวน์
รอนิดนึง
อืม
นะฮะ <laughs> ต้องรอนิดนึงว่า แล้วก็ถ้าเรียน มันก็เรื่องของ branding ด้วยว่า commitment เนี่ย
อ่า สำคัญเนาะ
คือสำคัญคือ ถ้าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันเรียกว่าเขา
เขาสร้างต่ออยู่แล้วแหละอ่า
commit เขา commit แล้วก็ quality standard อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมักจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาโฆษณาไว้นะครับ
สภาพคล่องเขามีอยู่แล้วนะอ่าอืมอืมอืม อืมอืม
แต่ว่าถ้าเราซื้อ แบรนด์ที่
อ่าไม่ค่อยชินหูเท่าไหร่
ไม่
<laughs> เออเอาก็ว่าไป
อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
อาจจะต้องรับความเสี่ยงตรงนั้นว่าของออกมาจะเป็นยังไง quality จะได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่าอ่า อ่าโอเคโอเค
จังหวะนี้ปีนี้ปีโควิดเนี่ย <laughs> ไอ้ ready to move in เนี่ย
อืม
มันมีโปรโมชั่นเยอะ
อืม
ผมก็คิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีที่สำหรับผู้ที่อยากลงทุนเนี่ย
อืม
คุณได้เห็นของเลย คุณซื้อและใช้งานได้เลยในราคาพิเศษนะฮะซึ่งอย่างPRUKSAเองก็มีโปรโมชั่น
อืม
ดีๆ หลายที่นะครับ
อืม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 
แต่ว่าถ้า ก็แล้วแต่ถ้าจะซื้อแบบ ยังสร้างไม่เสร็จก็ ต้องรอนิดนึงนะฮะแล้วก็ ถ้าจะซื้อแบบยังสร้างไม่เสร็จก็แนะนำว่าซื้อที่แบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยมันมั่นใจกว่า
อืม
ซึ่งลงทุนนี้ผมก็เรียนว่าเรื่องต้นทุนสำคัญ
อืม
ว่าถ้าเราแน่นอนว่าชั้นยิ่งสูงยิ่งแพงได้วิวสวยกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ต้นทุนก็สูงกว่านะ
ได้วิวสวยกว่า
เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าจริงๆแล้วผู้เช่าของเราเนี่ยเราคิดว่าเขาจ่ายได้ในระดับไหน
อ่า อ๋อโอเค
ว่าถ้าเรายิ่งเราไปชั้นสมมุติว่า
อืม สูง สู
top floor เลยอย่างเงี้ย
ง แต่ค่าเช่าแบบได้ยิวน้อย
เราก็จะได้ยิวน้อยลงถูกต้องแต่ว่าถ้าเราลงมาชั้นกลางๆหน่อยก็ยิวอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องดูตลาดผู้เช่าว่าเราตั้งใจมองผู้เช่าที่กลุ่มระดับไหน
อ๋อโอเค อืม อืม กลุ่มไหนอ่าครับ
นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีพวก
อืม
เรียกว่า เบสิกบางอย่าง เช่น
อืม
ทางด้านทิศใต้ทิศตะวันตกเนี่ยโดย climate ของเมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นทิศที่ตะวันอ้อมใต้
อืมทิศไหนดีกว่ากันครับ ตะวันอ้อมใต้อืม
ตะวันขึ้นตะวันออกนะฮะแล้วจะอ้อมไปทางทิศใต้ <laughs> แล้วไปตก
คือแดดเราเจอตอนเช้าถูกต้องป่ะ
คือแดดตอน บ่ายตอนเย็นเนี่ยจะไปทางใต้แล้วก็ไปตะวันตก
อ๋อ อ่า
เพราะฉะนั้นด้านทิศใต้กับทิศตะวันตกเนี่ยก็จะร้อนกว่า
อืมอืม
พอกลับมาคอนโดตอนเย็นเนี่ย ก็จะมีความร้อนก็
อ่า
งั้นด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่ต้องระวังนิดนึงในการเลือกหรือว่าถ้า
ต้องระวังนิดนึงอืม
แต่มันก็มีวิธีแก้ไขนะเช่นติดม่านติดฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องเป็นต้องหรือบางทีมันก็ต้อง
อืมอืมทำยังไง อืม
trade off เช่นวิวสวยมันอยู่ทิศนี้พอดีอ่ะ
เออ
เราก็ต้องตัดสินใจเอา
ก็ต้องแลกเอานะอ่า
ว่าเราแลกไหมนะครับ
เออ
เรื่องของ ฮวงจุ้ย
อ่าฮวงจุ้ยอ่าเป็นยังไงฮะ
นิดนึงว่าอย่าง ทางสามแพร่งอย่างเงี้ย
อืม
ทางเดินประตูอย่างเงี้ย
อืม
ลูกค้าบางคนเขาก็ถือ ว่า
อืม
ไอ้ทาง ทางสามแพร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า
อ่า
เรื่องของชั้นเนี่ยว่าบางทีผู้เช่าหรือเราจะขายต่อเนี่ยบางทีเขาก็อาจจะติดเรื่องตัวเลขบางอย่าง
อ๋อมีตัวเลขเรื่องฮวงจุ้ยเข้ามาด้วย
เรื่อง เรื่องของตัวเลขศาสตร์อะไรเงี้ย
อ่าสี่อะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
ซึ่ง ถ้าคนจีนก็อาจจะเลข 4 อะไรเงี้ยฝรั่งอาจจะไม่ชอบเลข 13อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
<laughs> เออเออ 13 อ๋อโอเคโอเค
แล้วแต่นะเพราะว่ามัน
เออ
จริงๆมันก็ trade off ด้วยราคาได้ถ้าเรียน
ก็มีส่วนในการตัดสินใจแต่จะมีส่วน
แต่มันก็ จะถูกมันก็จะทำให้ราคาต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องชั่งใจดู
อืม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  อืมโอเคโอเคได้ครับก็หลายหลักหลายหลายสูตรก็ลองไปพิจารณาดูฮะอย่างนี้ข้อควรระมัดระวังละกันคุณภัครินทร์ว่าข้อควรระมัดระวังสำหรับมือใหม่ที่หันมาเริ่มศึกษาลงทุนคอนโดเนี่ย
อืม ครับ อืมครับ
ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องไหนบ้าง
ตอนแรกนี่ผมคิดว่าต้อง ห้ามเกินตัวคือเราต้อง ดูตัวเองดูโดย
ตัวเองนะว่ามีเงินเดือนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เนาะ
โดยเฉพาะเรื่อ งการเงินของเราว่าเรา รายได้เราเท่านี้นะฮะค่าใช้จ่ายต่อเดือนเราเท่านี้เราผ่อนไหวเท่าไหร่ ไม่แนะนำให้ไปกู้นอกระบบมา <laughs> เพื่อมาลงทุนอะไรเงี้ย
เออ
มันจะ
กู้มาร้อยละ20นี่ได้
มัน
แบบ 5% ไม่ไหวนะ
จะไป มัน ไม่มีผลตอบแทนขนาดนั้นน่ะเสี่ยงมากนะครับก็เอา
ครับ
คือการลงทุนคอนโดหรืออสังหาเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ดีแต่ว่ามันคือมันอยู่ไปมันก็ราคามันก็ไปของมันน่ะ
อืม อืม เพิ่มขึ้นชนะเงินเฟ้ออืม
ฉะนั้น อย่าไปใจร้อนก็มันไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้นนะครับงั้นต้อง
อืมอืมอืม
เนี่ยต้องรู้จักตัวเองว่าเราอะลงทุนได้แค่ไหนเราไม่เดือดร้อนนะฮะแล้วก็ ต้องทำการบ้านเยอะๆหน่อยนะครับว่า อย่างที่เรียนว่าดู fundamental ของคอนโดนั้นๆที่เราสนใจให้ดีแล้วก็เช็คราคาให้ดีก่อนจะตัดสินใจซื้อว่า เราไม่ได้ซื้อมา overprice เมื่อเทียบกับ อยู่ห้องอื่นๆในตึกเดียวกันหรือว่าเทียบกับตึกข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยราคาที่เราซื้อืเนี่ย
อืม อ ม
อย่างน้อยให้ in line กับตลาด แต่ว่าถ้าเราโชคดีเราเลือกเก่งๆจังหวะนี้มีโปรโมชั่นนะครับแล้วก็จะได้ราคาที่ คือช่วงนี้ช่วงปีนี้เป็นราคาที่
ต้นทุนต่ำมากอืม
ดีมากต้นได้ เลือกดีๆคุยดีๆเนี่ยผมว่ามีโปรโมชั่นมี ได้ต้นทุนที่ดีมากอะ
เออ
สำหรับการลงทุนนะครับ
ครับเห็นตอนที่แล้วคุณภัครินทร์บอกว่ามี6-8%ด้วยเหรอของความ PRUKSA เป็นยังไงฮะ
อืม มี
คุณ
ก็เป็นโครงการที่มี ผู้เช่าค่อนข้างแข็งแรงนะฮะอันนั้นจะเป็นกลุ่มนักศึกษา
อ่า
แล้วก็ คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ จริงๆราคาไม่แพงด้วยตัวพลัมคอนโด
อืมอืม
นะครับล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาท
ต้นทุนต่ำแต่ปล่อยเช่าเนี่ย ได้ราคาค่อนข้างดีแล้วก็ เป็น มีฐานนักศึกษาอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย ซึ่งอันนี้ก็ทำให้เรียกว่าได้ผลตอบแทนดีค
อืม
ือพลัมเนี่ยเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ 700,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียกว่าต้นทุนดีอยู่แล้วคนอาจจะคิดว่าต้องซื้อ ของแพงแล้วจะได้ยิวดีอะไรเงี้ยซึ่งมันจริงๆมันอยู่ที่ต้นทุนกับค่าเช่านะครับ
อืม เออ อาเออๆโอเคๆๆ
ต้องเรียนตรงนั้นอืม
ครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจพลัมก็ถือว่าเป็นอีก
ครับ ครับ
6-7%ก็ถือว่า
อืม
สูงในอสังหาเนาะ
ครับ โอ้เรียกว่าสูงในการลงทุนเลยตอนนี้หาอะไรที่ยิว6-7%นี่ยาก
สูงมากเลยแล้วครับ โอเคโอเคได้ครับในปีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เป็นปีทองของผู้บริโภคสามารถ่
ครับ ใช
เลือกได้เลยครับจับจ่ายใช้สอยมีเงินเย็นก็เลือกลงทุนได้เลยPRUKSA
อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณผู้ชมสามารถไปเลือกได้ถ้า
ครับ ครับ
ยังลังเลอยู่ว่าจะติดต่อเขายังไงดีครับพี่ภัครินทร์แนะนำหน่อยครับว่าจะติดต่อยังไงดีครับสำหรับ
ครับ ครับ ก็ PRUKSA นะครับเราก็มีเว็บไซต์มี
PRUKSA
Facebook ของPRUKSAนะครับ ก็เข้าไปเลือกไปชมได้เลยนะครับ
อืม
ก็ สำนักงานขายก็จริงๆก็อยู่ ทั่วกรุงเทพก็มีหมดนะครับแต่ว่าอาจจะเข้าไปในเว็บไซต์ของPRUKSAก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เลือกชมสินค้าที่ท่านสนใจนะครับต้องเรียนว่าเป็น
อืม
ปีทองจริงๆสำหรับผู้บริโภคนะครับแล้วก็PRUKSAก็เราเน้นเรื่องของคุณภาพเรื่อง
ปีทองจริง
quality อยู่แล้วนะครับ
ๆครับอืม
ก็ฉะนั้นเนี่ยท่านผู้บริโภคก็สบายใจได้ถ้าเลือกสินค้าของเรานะครับ
อืมโอเคได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณภัครินทร์มากคร
ครับ ยินดีครับขัอบคุณครับคุณโซ่ครับ
บสวัสดีครับถ้าเดี๋ยวมีความรู้เรื่องการลงทุนในคอนโดหรือยังไงเดี๋ยวคุณภัครินทร์ก็อาจจะมีเคล็ดลับการลงทุนดีๆมาให้
ครับ
มีโอกาสมาให้เราได้ใหม่ในครั้งหน้าด้วยเนาะโอเคได้ครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็สามารถกด
ครับ ยินดีครับ
Subscribe เพื่อติดตามรับชมนะครับในเรื่องของความรู้การเงินและการลงทุนในครั้งต่อไปได้นะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ